นี่คุณแมวสาว ผมรู้ละ ไม่มีเวที ไม่มีเครื่องเสียงขนาดใหญ่
อืม
แต่เด็กๆในม็อบเขาสื่อสารกันได้อย่างไร
อืม
รู้ละ
ค่ะ
รู้ละ
เพิ่งรู้เหรอคะ <laughs> เด็กๆจะถามว่าเพิ่งรู้เหรอคะ ทำไมเพิ่งรู้คะ
ลุงเพิ่งรู้
เออเด็กๆจะถามว่าเพิ่งรู้เหรอคะ
ก็ลุงเพิ่งรู้ ปรากฏว่าเขาสื่อสารผ่าน ช่องทางออนไลน์
อืม
ทีนี้ก็มีคำถามนะ ม็อบคนเยอะๆมักมีปัญหาเรื่อง
เน็ตล่ม
สัญญาณเน็ตและก็สัญญาณมือถือ
เออสัญญาณมือถือสัญญาณเน็ตล่มเพราะคนมาใช้กันพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายแบบเยอะ
หรือบางทีเจ้าหน้าที่ตัดสัญญาณมือถือ
ๆก็เป็นไปได้
หรือบางทีเจ้าที่
เขาไม่บอกเราว่าตัด
ไปสะกิดให้ค่ายมือถือช่วยรีสัญญาณหน่อย
เขาไม่บอกว่าตัดเขาก็บอกแค่ว่าคนมาใช้เยอะไง
อ่ะโอเค
อืม
ว่ากันไปก็แล้วแต่
เขาไม่บอกเราว่าตัด
จะตัดสัญญาณห
หรือ
รือจะรีสัญญาณเน็ตสัญญาณมือถือก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
ลดความแรงลดความแรงอืม
ปรากฏว่าเด็กๆนี่เขาสามารถสื่อสารกัน ผ่านช่องทางออนไลน์
ให้มันรู้สิว่าเทคโนโลยีกับเด็กๆมันของคู่กัน
ถามไปถามมาผมเพิ่งรู้นะ ไปได้ข้อมูลใหม่ มันมีแอปพลิเคชันอยู่5 แอป
อืม ค่ะ
ต้องถือเป็นอาวุธลับของม็อบเด็กๆเขานะ
อืม
โอ้โหสุดยอดเลย เขาบอกว่าแอปดังต่อไปนี้นะ โหลดเข้ามือถือ
อืมโหลดไว้ก่อนนะตอนมีเน็ตอะโหลดไว้ก่อนนะ
โหลดเข้ามือถือโหลดเข้าแท็บเล็ต
เออโหลดไว้ก่อนโหลดรอไว้เลยยามฉุกเฉินใช้ได้
สามารถ แก้ปัญหาได้ทุกปัญหา
อืม
อย่างเหลือเชื่อ
ค่ะ
ประกอบด้วยแอปอะไรบ้างครับ
อ่ะ
1. ไฟแชท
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 โหลดแอปไฟแชท 2. โหลดแอป Telegram
Telegram ตอนนี้กำลังฮอตฮิตนะคะเรากำลังใช้กันอยู่นะคะ
3. โหลดแอปที่มีชื่อว่า Blitfy
บิตไฟ อืม
4. โหลดแอปที่มีชื่อว่า Blind R
บลายอา
หรือว่า Blind R แล้วแต่จะออกเสียง Blind R Blind R นะครับและสุดท้ายเลย
อืมอืม
โหลดแอปที่มีชื่อว่า Alive Share
อืม
1 2 3 4 5 ถ้าโหลด 5 แอปนี้เข้าไปในมือถือ
ใช้โดยไม่ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอืม
เข้าไปในแท็บเล็ต สิ่งที่จะตามมาก็คือ
อืม
ผู้ใช้ 5 แอปนี้ หากเปิด Wi-Fi บลูทูธ จะสามารถสื่อสารกับเพื่อนๆได้ในระยะ 10-60 เมตร ฟังให้ดีนะ
แม้
ในระยะ 10-60 เมตรแม้อยู่ในจุดที่
ไม่มีสัญญาณเน็ตหรือมือถือ หรืออยู่ในจุดที่มีคนแออัดมากเช่นในม็อบและยิ่งมีคนใช้มากสัญญาณจะยิ่งขยายไปได้ไกลขึ้นที่สำคัญปลอดภัยกว่าเร็วกว่าไลน์ด้วยตอนนี้คนก็เลยเปลี่ยนมาใช้กันเยอะโดยเฉพาะ
สุดยอด Messenger Messenger นี่ก็เชยแล้ว
Telegram ใช่
Messenger ก็เชยแล้ว
อืม
นี่ผมก็เพิ่งรู้นะผมนั่งโง่มานานมากเลยผมก็เพิ่งรู้ว่า ถ้าโหลดแอปไฟแชทหรือ Telegram หรือ Blitfy หรือ Blind หรือ Alive Share เนี่ย ปั๊บเนี่ยถ้าไปอยู่ในที่คับขันนะเช่นสัญญาณเน็ตสัญญาณมือถือมันอ่อนเหลือเกินหรือไม่มีหรืออยู่ในจุดที่มีคนเยอะๆเช่นเข้าไปอยู่ในใจกลางม็อบนะเอ๊ะทำอย่างไรจะสื่อสารได้
อืม
โหลด5 app นี้มันช่วยได้เลยสื่อสารกับเพื่อนๆได้ในระยะ
อืม อืม
10-60 คืออย่างนี้ แกนนำอยู่ตรงกลางใช่ไหม
อืม
ม็อบอยู่รอบทิศ4ทิศเลย
เออ
เครื่องเสียงก็กระจอกงอกง่อย
โอ้โหไม่มีด้วย
แล้วมันสื่อสารยังไงอะ
ก็มันไม่ได้ไง
คนอยู่แถวหน้าแน่นอนจะได้ยินว่าแกนนำที่อยู่ตรงกลาง คืออย่างวันราชประสงค์มันชัดเจน แกนนำอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่แถวประตูน้ำก็ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
ปรากฏว่าม็อบนี่กระจาย4ทิศ
ใช่แต่ละทิศ
เป็นวงกลมรอบแกนนำเลย
และไอ้รอบที่มันกระจายไปไม่ได้ยิน
และเครื่องเสียงก็กระจอกงอกง่อยแล้วมันจะสื่อสารกันไงวิธีแก้ของเขาก็คือ
อืม
ก็ไลฟ์สดอ่ะวิธีการก็คือไลฟ์ส
อืม อะไรสดก็คือทางหนึ่ง
ดทางหนึ่งแต่ว่าจำนวนหนึ่งเขาก็ใช้วิธีการอย่างนี้ไอ้คนแถวหน้าเนี่ย
อืม
ที่อยู่ใจกลางอ่ะ
อืม
รับการสื่อสารจากแกนนำแล้วใช่ไหม
แล้วบอกต่อ
แล้วก็บอกต่อ
ใช่
ก็ผ่าน5 app นี้นี่แหละ
อืม
เปิดบลูทูธเปิด Wi-Fi
มันกระจายเป็นรัศมีถูกปะรัศมีตรงนี้แล้วมันเปิดไปทั้งหมดมันก็รัศมีมันก็ไปได้ครอบคลุมไง
ถูกสมมุติว่า
จากกลุ่มตรงนี้กลุ่มตรงนี้ลองคิดรัศมีวงของมัน
ถ้าผมใช้ไฟแชทนะแล้วผมเปิดบลูทูธหรือเปิด
อืม
Wi-Fi นะ
ค่ะ
สมมติผมสื่อสารได้20 เมตรสมมตินะแต่คราวนี้
ใช่ ไอ้รัศมีรอบ20เมตรของคุณดนัยก็ไปต่อมันก็ไป
รอบๆ20 เมตร แต่ข้างๆผม
เยอะๆ ไปอีก 20เมตรไง
เขาก็ใช้ app ด้วย
เขาไป20เมตรไง
และเปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธด้วยมันก็
ก็ไป20เมตรไง
วงต่อวงวงต่อวงวงต่อวงมันซ้อนวงมันเหลื่อมวงกัน
เนี่ยเป็นวง มันกระจายไปได้ เพราะฉะนั้น
มันก็กลายเป็นวงใหญ่ขึ้นมาสิ
ตัดอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีผล
โอ้นั่นสิ
อืม
นี่คือคำตอบทำไมเด็กมันสื่อสารกันไง
จริงๆว่าฮ่องกงเขาใช้มาก่อนแล้ว แล้วก็หลายๆที่เขาใช้กันมาก่อนแล้วมาฮ่องกงก็ใช้เพราะเรื่องของเทคโนโลยีที่นั่นก็เร็วมาก
ใช่ไหม ใช่ ใช่ ดังนั้น หลายคนนั่งหัวเราะเด็กมันหัวเราะเด็กมัน
เอาสิตัดเน็ตปิดเน็ตลดสัญญาณแล้วไง อ่ะหมดเวลาแล้วหมดเวลาหมดเวลา
หัวเราะ ที่เห็นผบ.ตร.เขาสั่งตัดเทเลแกรม